สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเยี่ยมชมสวนของเรานะครับ วันนี้ฝนฟ้าพายุเข้า ก็ มาชมสวนกันหน่อยว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้าง แล้วก็ทำอะไรกันบ้าง นี่ก็สวยงามถึงแม้พายุจะเข้าแต่สวนเราหลังบ้านเราก็ยังสวยงาม นี่เป็นโต๊ะรับประทานอาหาร ยามเช้าก็จะร่มๆมานั่งชมต้นไม้แล้วก็ทำกับข้าวกิน แล้วก็ดูต้นไม้ที่เราปลูกกัน ชมสวนเราที่มีอะไรบ้าง นี่กล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้า ประมาณสัก2 ปี 3 2 ปี 3 ปี ออกลูกให้กินหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้กินเอาไปขายเลย ได้ทีก็300เครือหนึ่งอันนี้ก็น่าจะได้สัก100-200เพราะว่าเครือมันเล็กแต่ที่2เครือที่ผ่านมาแล้วเครือใหญ่อยู่ สวยงามเลยได้กิน อันนี้เป็นโซน บอนไซ บอนไซปลูกสวยงามก็มีต้นโพขาว โพขาวต้นน้อยๆต้น ดอกเข็มสีชมพูหวานแหววน่ารัก เฟื่องฟ้าสีชมพูเฟื่องฟ้าด่าง มีต้น มะสัง รกไปหน่อยมะสังไม่ให้ได้แต่งเลย อันนี้เป็นทะเลทราย มะพร้าวทะเลทรายสวยงามออกดอกเพียบเลย มีต้นน้อยๆด้วยมันงอกขึ้น อันนี้เป็นแปลงผักน้อยๆโหระพาปลูกในรังโฟมปลูกในน้ำ ปลูกไว้ทำกับข้าวไม่ต้องซื้อ นี่ก็มีข้างล่างก็จะเป็นแปลงผักสวนครัวอันนี้ ผักบุ้ง โหระพาปักเอาไว้ข้าง ก็มีที่งอกแล้วก็โหระพากะเพรา ไว้ไม่ต้องไปซื้อนะครับเช้ามาจากทำกับข้าวกินแล้วก็ซื้อ เก็บกินเลย อันนี้เป็นของใหม่ของเรา เห็นไหมครับใส่ตะกร้าทั้งหมด มีทั้งหมด8ต้น อยู่คนละจุดกันจุดนี้มี6ต้น อันนี้ก็ซื้อมาใหม่ พันธุ์อะไรเอ่ย หงจ้วนสือ พันธุ์นี้เด็ดครับ ทั้งอร่อยทั้งรสชาติดีหวานกรอบ ยิ่งแก่ยิ่งหวาน ลูกดก อันนี้เป็นต้นพันธุ์ที่เราสั่งมา ใครสนใจจะรับไปปลูกก็โทรบอกได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ ต้นละ200นะครับ เป็นต้นเขาเรียกว่าต้น เสียบยอดนะครับหรือทาบกิ่งทาบกิ่ง ทาบกิ่งไม่ใช่เสียบยอด ก็สวยงาม ลงดินได้เลย เพราะว่าเพาะไว้ เป็นเดือนนะ เป็นเดือนนะราก ก็งอกดี ช่วงนี้หน้าฝนด้วยยิ่งดีใหญ่เลย ไปกันต่อ อันนี้ก็เป็นมะกรูดแคะ มะกรูดแคะเรา ปลูกเอาไว้กินทำกับข้าวไม่ให้มันโตให้มันอยู่แค่นี้แหละ ถ้าเราเก็บกินไม่ทัน ถ้าเราปล่อยมันโตเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรไม่ได้เก็บขาย อันนี้โซนอันนี้คือมะนาวนะครับ มะนาว ตรงนี้เป็นมะนาว แป้น พิจิตร2นะครับ พันธุ์ที่พัฒนาให้ไร้เมล็ดหรือเมล็ดน้อย มีเต็มที่ก็ไม่เกิน3เมล็ดนะครับ ปกติแป้นพิจิตรนี่จะเมล็ดเยอะ เมล็ดเป็น10อ่ะ ลูกหนึ่งมีเป็น10เมล็ดนะครับแต่นี้เราพัฒนาแล้วจาก จังหวัดพิจิตรเลย ส่งมาโดยเฉพาะ ส่งมา สั่งมาโดยเฉพาะนี่ส่งมาโดยเฉพาะอ้าว อันนี้ก็ทับทิมแดง แดงอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะปลูกไว้กินเองต้นเดียว หมด อันนี้เป็นมะนาวอีกพันธุ์หนึ่งครับ สายพันธุ์ แป้นพวงบ้านแพ้ว เราเอามาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับ ก็สวยงามตอนนี้ตอนไว้แค่2กิ่งนะทดลองยังไม่ได้เอาจริง ก็ยังมีกิ่งให้ตอนอีกหลายกิ่งประมาณสัก2-3กิ่งแต่เรายังไม่ได้ทำเพราะยังไม่ว่าง ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับมะนาวแป้นพวงบ้านแพ้ว ต่อไปเป็นมะนาว แป้นสุขประเสริฐนะครับ ก็ตอนไว้2-3กิ่ง ทดลอง เราไม่ใช่เกษตรมืออาชีพนะเราเพิ่งจะเริ่มก็เลยทำเล็กๆน้อยๆเฉย ไม่ได้ทำแบบเป็นล่ำเป็นสันนะครับ ทดลองว่าวิธีการปลูกการดูแลใส่ปุ๋ยยังไงน้ำยังไง เราก็ พัฒนาไปเรื่อยๆเราชำนาญแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อันนี้ก็ มะนาวแป้นสุดประเสริฐเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ตรงนี้คือเป็น มีอาจจะไม่สมบูรณ์รากเลิกก็เลย ไม่ค่อยเจริญเติบโตแต่เราก็ยังเพาะไว้ เอาไว้ก่อนมีแมลง ส่วนมากเพราะของเราเป็นเกษตรปลอดสารพิษเราก็จะไม่ใช้สารเคมีที่อันตรายต่อคนนะครับจะใช้พวก ชีวพันธุ์ที่เป็นไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อคน กลับมาที่ฝรั่งอีกทีอันนี้คือ อะไรเอ่ย ฝรั่งแดงอโยธยา3เป็นใบกลมนะ น่าจะออกลูกยากอย่างน้อยต้องปลูกสัก2 ปีถึงจะได้กินถ้าปลูก เวลาน้อยๆไม่ได้กินลูก เพราะว่าเขาเป็นพันธุ์ใบกลม พันธุ์ใบกลมนี่จะ ออกลูกช้านะครับต้องใช้ความสมบูรณ์อันนี้เป็นพันธุ์ใบยาวนะของชวนสือทั้งหมดเนี่ยออกลูกง่าย นะครับลูกติดลูกดกนะครับ นี่ขนาดต้นเล็กๆเนี่ยเพิ่งเริ่มปลูก มีลูกแล้วเลย แล้วก็ดูอันนี้อีกอันหนึ่งเนี่ยออกยอดมา ถ้ามองดีๆก็จะเห็นลูกเขาด้วย เห็นไหมครับ เนี่ยลูกเขาจะอยู่ใต้ยอด2ลูก ออกดอกแล้วยังไม่ทันไรเลย เรียกว่าแก่แดด ตอนยังไม่ถึงประมาณทั้ง60 เซน นะครับแต่จริงๆมันก็ยาวแล้วล่ะนี่ตัดยอดไป พอตัดยอดปุ๊บเขาแตกยอดใหม่แตกยอดใหม่ฝรั่ง ต้นไม้ที่ถ้าแตกยอดก็คือแตกออกลูกด้วย เป็น วงจรของเขา นะครับ แล้วก็มาถึงโซนมันญี่ปุ่น อันนี้ก็มะนาวแป้นสุประเสริฐ อันนี้มะนาว แป้นพิจิตร2อันนี้มันจะมีอยู่4กระถาง4โซน1 2 3แล้วก็นู้น4มีอยู่ทั้งหมด4สายพันธุ์นะครับมันญี่ปุ่น4สายพันธุ์อันนู้นเป็น อันโนอิโมะ เอ้ยไม่ใช่อันนู้นเป็นนิฮารุกะนะซื้อมาจากแมคโครแล้วก็ เอาไปเผากินแล้วก็ ตัดส่วน ปลายของ หัวมา เอามาลงฝังดินมันก็ขึ้นนะครับอันนี้เป็นวิธีแพร่พันธุ์ของเขาถ้าเรา ซื้อมากินอ่ะเราก็ตัดเลยตรงหัวแล้วก็มาปักในดินพอหัวโผล่นิดหน่อยเดี๋ยวยอดเขาก็จะแตกนะครับ มันแรงไงมันแรง อันนี้ก็มี เบนนี่ฮารุกะ อันนู้นอันนี้อโนอิโมะ มาลองโก นะครับทั้งหมด3สายพันธุ์ไม่ใช่4เมื่อกี้รู้สึกจะพูดผิดไปนิดนึง มี3เพราะเราอยากได้พันธุ์ที่ดีที่สุดแล้วก็อร่อยที่สุดรสชาติดีที่สุดแพงที่สุดเราก็เลยซื้อแต่เฉพาะตัวที่แพงส่วนเบนนี่ฮารุกะนั้นไม่ค่อยแพงนะครับ2อันเนี้ยจะแพง สองอันนี้เป็น มาลองโกกับอโนอิโมนี่แพงนะครับ เพราะว่า เป็นมันญี่ปุ่นที่รสชาติดีที่สุดอ่ะณตอนนี้นะเท่าที่เรารู้จักแล้วก็ณตอนนี้ที่เห็นในเมืองไทยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ ใครสนใจปลูกก็ติดต่อได้ยอดพันก็ 2-3 บาทแล้วแต่นะครับแล้ว สามารถทน แห้งได้สัก3 วัน ถ้าสมมุติว่าถ้าส่งไปนะก็ต้องดูการขนส่งว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือแปลงที่2ที่เราแยกมานะครับ อันนี้เป็น มาลองโกนะครับ ใบก็จะมีรอย นะครับมาลองโกอโนอิโมนี่ใบจะกลม ใบจะออกลักษณะกลมนะไม่หยัก อย่างนี้ ใบจะกลมอันนี้หยัก เป็นหยักจักในมาลองโก แล้วก็อันนี้เบนนี่ฮารุกะ ยอดตั้งยอดมาเลยอยากวิ่งหาแดด ก็ อันนี้เป็นชุดที่2นะฮะชุดที่1ก็อาทิตย์หน้า เราจะขุดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายทำกันอีกทีหนึ่งตอนที่เราขุดว่าเป็นยังไง หัวใหญ่ไหมแล้วก็ น่ากินไหมนะครับแล้วก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีเรื่องรสชาติก็ลองไป เผาดูก่อนแล้วก็ลองชิมดูนะครับก็มีสวน ของเราเองไว้กินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชะอม ต้นใหญ่ก็เริ่มเลยฝนตกมาในนาบ้านนะครับ เพียบเลย1 2 3 4 5หายไปหลายลูกสงสัยจะร่วงนะครับเพราะว่า เขาตรงนี้เขาติดเยอะมากเลยติดประมาณเกือบ10 ลูกมันก็ร่วงหายไป เขาเป็นการคัดผลของเขาเองคือเขาต้องการ เอาแค่เท่าที่เขา ดูแลไหวอะต้นเขาจะ ทำการคัดของเขาเองนะครับต้นเขา อันนี้ก็เป็นส้มแมนดารินกับส้ม เดโกปอง ซึ่งเป็นส้มต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะไปลงที่สวนเราที่จังหวัดน่านนะอันนี้ก็ เราปลูกพันธุ์เดียวนะครับหงจ้วนสือเราไม่ปลูกหลายพันธุ์เพราะว่า ถ้าปลูกหลายพันธุ์ก็จะวุ่นวาย เอาที่ดีที่สุดแล้วก็พันธุ์เดียวไปเลยดีกว่าแล้วก็ บอนกระดาษที่เราเอามาจากจังหวัดน่านเลยมาปลูกถึงนี่เลยชลบุรี ก็สวยงามดีนะครับก็งามดี ไม่เคยใส่ปุ๋ยเขาเลยอะแต่ก็พอมีเวลาเราผสมปุ๋ยใส่ต้นไม้แล้วก็น้ำที่ล้างเราก็ราดเขา เขางามดีนะแต่จริงๆเขาควรจะอยู่ใกล้แม่น้ำเขาไม่ควรจะมาอยู่กลางสวนอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้าน้ำไม่ถึงเขาเป็นต้นไม้น้ำอะเนาะที่มีน้ำในลำต้นเยอะถ้าเกิดเขา น้ำไม่พอเขาก็ไม่สวยอาจจะตายนะ แต่เขาอยู่มา2 ปีแล้วนะไม่ตายหรอก แต่ไม่งามไม่งามเหมือนที่ตาม อยู่ตามริมตลิ่งอ่ะเขาจะสูงประมาณสัก2 เมตร แล้วก็ ใบใหญ่มากเป็นร่มได้สบายเลย ครับมาถึงโซนสุดท้ายก็คือต้นไม้ที่เราเพาะ นะครับ ก็มีน้อยหน่า มีฝรั่งที่ ไม่ค่อยแข็งแรง มี อันนี้ขนุนพันธุ์ที่แพงนะครับ ทองส้มนะครับ รสชาติอร่อย หวานแต่เนื้อไม่หนาเป็นพันธุ์เหนียวพันเนื้อ กินเนื้อนะครับ ก็ มันจะไม่กรอบแต่หวานจัดอร่อยกินแล้วติดใจ ราคาขายที่เห็นเขาแกะแล้ว ก็โลก็200เดี๋ยวเราไปตัด ลำไยแป๊บนึงดีลูกสาวห่อไว้แล้วน้ำมันเข้า เน่าหมด ถุงมันมีน้ำขังแล้วมันก็ร่วงเน่า ลอย เข้าแล้วเดี๋ยวก็ดีไม่ได้กินเน่าหมด วันนี้ก็พาชมสวนนะครับ ดูความสวยงามของสวนเรา หลังบ้านมีที่อยู่นิดนึง ก็ประมาณสัก50 ตารางวาไม่ถึงหรอกนะก็ พยายามแบ่งพื้นที่จัดสรรให้ มีทั้งไม้สวยงามมีไม้ผล มีโซนถ่ายรูปด้วยนะ สวยงาม เพื่อความสบายใจตอนเช้าๆอันนี้ก็เป็น แคนตัสให้มาก็ลองปลูกดูก็สวยงาม ประมาณ3 สายพันธุ์มีแปลกๆนี่อีกพันหนึ่งนี่ก็สวย เป็นป่าเลยอันนี้ ครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าถ้ามีโอกาส สวัสดีครับ ใช่ครับ บ๊ายบาย เอ๊ะทำไมป่าไลฟ์สดตั้งนานทำไมไม่มีคนดู เฮ้ยไม่ใช่ไม่มีคนดูทำไมมันคล้ายๆว่ามัน เดี๋ยวดิ อันนี้คือกำลังไลฟ์อยู่ใช่ไหม
หืม
นะไลฟ์อยู่ปะ
ไม่รู้เลย <laughs> ไม่เคยไลฟ์
แล้วปิดยังไงก็ไม่รู้ป่ะก็ไม่งง
ลองไงอะ
สำรวจอะไร
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โพสต์ของไหม
ออกก็ไม่เป็น ออกก็ไม่ได้ออกไง
ท่านก็ตามพระเลยนะ แล้วถูกไฟถูกไฟ โอ้โหท่านก็ตามพระพระจะรับไหมเนี่ย ไม่น่าจะรับนะคะ ใช่ไหม แต่ลูกบอกมันดี ค่ะ ว่างั้น ว่าไปนะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ ไปดู